ไม่มีค่าใช้จ่าย
ง่ายไหมไม่อัดไหม
สอนอบรมทำฟาร์มเลี้ยงตัดเขากวางอ่อน วันนี้เราก็มีการอบรมให้กับผู้สนใจนะครับ ที่ต้องการจะทำฟาร์มเพาะเลี้ยงกวางนะครับ เริ่มต้นแล้วก็แนะนำเรื่องวิชาการเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องสายพันธุ์กวางนะครับ แล้วก็ลักษณะชนิดของกวางประเภทต่างๆนะครับ พาชมแปลงหญ้าแหล่งอาหารนะครับ ใบไม้ต้นไม้ที่กวางกินได้นะครับ พาดูการสร้างคอกรั้วโรงเรือนนะครับ ให้ปลอดภัยแข็งแรงนะครับ มีมาตรฐานนะครับ แล้วก็พาชมการจัดการฟาร์มและสุขภาพของน้องกวางเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เข้ามาพูดคุยกันเรื่องของผลผลิตนะครับ ดูคุณภาพลักษณะของผลผลิตที่เราจะได้จากกวางนะครับ ว่าเป็นอย่างไรแบบไหนเอาไปใช้อย่างไรบ้างนะครับ ส่วนไฮไลท์ของวันนี้นะครับสำหรับผู้ที่เข้าอบรมเนี่ยนะครับ เรามีการตัดเขากวางอ่อนนะครับ โดยที่เราให้ผู้อบรมนะครับ มีส่วนร่วมในการตัดเขากวางอ่อนแบบจริง ๆนะครับ นะฮะก็จะทำให้ผู้อบรมเนี่ยมีความมั่นใจนะครับว่าถ้าเลี้ยงกวางแล้วเนี่ยเราสามารถตัดเขากวางอ่อนได้เองนะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ยากนะครับ เพราะว่าเขากวางอ่อนเนี่ยเป็นรายได้หลักของการเลี้ยงกวางเลยนะครับ และก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะฮะผู้มาอบรมก็จะได้รับประสบการณ์ที่แท้จริงนะครับสำหรับการตัดเขากวางอ่อน กิจกรรมแบบนี้จะจัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ให้ผู้สนใจโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ของจริงสอนจริง รู้จริงทำได้จริง กวางเลี้ยงง่ายถ้าเราเข้าใจที่ชุมชนกวางไทย